ขาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ เสริมหญ้านะพี่น้องครับหญ้ามาเสริม เนี่ยเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับหญ้าแพงโกล่าที่ผมได้ ตัดมานะช่วงนี้ก็ถือว่า หญ้ากำลังหลายเด้พี่น้องครับหญ้าหลายแล้ว นะครับเอามาให้เพิ่นได้เสริมเพิ่นช่วงแรงๆ นี่ก็เลยเสริมหัวอาหารก่อนครับ บำรุงเพิ่นอีกรอบนึงครับหลังจาก หญ้าหลายก็ หานั่นกิน มื้อละคาบนะครับคาบเป็นคาบ ช่วงแรงๆนะครับเพิ่นกินหัวอาหารจริงแล้วครับนี่ เจ้าพายุนี่ครับเอามาเสริมแล้ว กับหัวอาหารนะครับ ส่วนกับลำนะครับลำลงสีหน่อยเฮา กินเบิดแล้วครับก็จะได้กินหญ้าต่อเลยนะครับนี่ คือต้อง ให้เพิ่นกินเต็มที่เลยครับ หญ้าตัดมานะครับนี่ มื้อละรสนะครับ รสอยู่น้ำเฮาเนี่ยครับให้เพิ่นได้กินเต็มที่เลย เพราะว่าหญ้าก็หลาย ครับมื้อละรสครับให้มื้อละรสนะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นเบียร์มาสเตอร์ นะครับผมก็ได้จับแยกออกมาขุนล่องเบิงนะครับเอามาขุนไว้แล้วครับเนี่ย กำลังขุนนี่ก็ นี่ครับสองตัวนี่นะครับผมให้หญ้ามื้อละรสครับ เนี่ยนั่นก็เป็นเบียร์มาสเตอร์นะครับ นี่ก็เป็นเบียร์มาสเตอร์คือกันครับ เจ้าพายุนี่ครับเสริมเพิ่น โครงสร้างเพิ่น นะครับช่วงนี้ เพราะว่าหญ้าหลายเอามาเพิ่มมาเติมให้แต่ขาดบ่ได้แต่ก่อนผมก็หยุดไปแล้วครับหัวอาหารผมเลยว่าอยากให้เพิ่นมีมัดกล้ามเนื้อเพิ่มมัดกล้ามเนื้อให้เพิ่นครับ นี่กินหัวอาหารแล้วก็สิกินหญ้าต่อ ใส่ไว้แบบนี้นะครับให้เพิ่นกินตลอดคืนเลยครับนี่ ให้หญ้าสองเวลาครับเช้ากับแลงนะครับเช้า คาบหนึ่งแลงคาบหนึ่ง นะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา นะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่นะครับลำโตลำชิงเพิ่นอุ้ยหนาไงพี่น้องครับ กำลังมาเลยนี่ครับ การเจริญเติบโตของเพิ่นครับนี่ เป็นลูกผสมบีมาเตอร์เป็นว่าทีเพิ่นหนาลึกเลยครับพี่น้องครับนี่หนาลึก เม็ดสีก็ดีนะครับเป็นลูกผสมบีมาเตอร์กับบามันครับนี่ เป็นว่าเลี้ยงง่ายสายตัวน้ำสายพัฒนาเลยพี่น้อง ผมเพิ่งเอา บ่วงออกได้พี่น้องเอาบ่วงออกจากจมูกเพิ่นครับเอาออกจากจมูกเพิ่นจากดังเพิ่นนะครับ ใส่สายสะพายเพิ่นครับนี่ครับเปลี่ยนให้เพิ่นแล้วครับ เปลี่ยนเลยครับเพราะว่า ผมเห็นแล้วเพิ่นกินบ่ค่อยดีครับนี่ครับเพิ่นมี ห่วงเหล็กนะครับ แต่ก่อนผมใส่ห่วงเหล็กผมเลยเอาสายสะพายมาใส่ นี่ครับถอดห่วงเหล็กออก ปรับให้เพิ่นเลยครับปรับเปลี่ยนให้เพิ่นเลย เพิ่นเริ่มกินดีแล้วครับ เริ่มกินดีแล้วนะครับหลังจากปรับมาจากห่วงเหล็กมาเป็นสายสะพาย แบบนี้แหละครับนี่เริ่มกินดีแล้ว นี่ครับเพิ่นบ่มีห่วงเหล็กพี่น้องเพิ่นก็เลยกินดี นี่ เก็บฝากพี่น้องเฮาครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ครับกำลังมากำลังกิน อุ้ยนั่นก็ดันกินหญ้าพี่น้องครับ หิวหญ้า บรรยากาศช่วง เสริมบำรุงนะครับ กินดีนะครับนี่ครับหัวอาหารเพิ่นก็กินดี ครับกินเบิดแล้วก็กินหญ้าต่อ นี่ครับผมถอดห่วงเหล็กออกครับพอจะถอดแล้วเพิ่นกินดีกว่าเก่าครับ ผมได้สังเกตเบิ่งช่วงเบิ่งนะครับช่วงใส่ห่วงเหล็กเนี่ยเพิ่นอาจจะ กินบ่ดีนะครับ เป็นขาดเป็นแบบว่ากินบ่สะดวกครับพอจะถอดออกแล้วใส่สายสะพายเพิ่น กินดีครับกินเก่งนะครับเพิ่นบ่ใครว่าเพิ่นบ่เก๋กายพี่น้องครับ นี่ ถอดออกแล้วครับ ทมเลยครับนี่ บรรยากาศ ครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำครับ กล่าวว่าสวัสดีครับ